สวัสดีค่ะวันนี้เรามีของขวัญสุดพิเศษสำหรับคุณ เสื้อยืดหมูเด้งคอลเลกชันคริสต์มาสนี้ออกแบบมาเพื่อคนทุกเพศ ทุกวัยใส่สบาย มีให้เลือกถึง 4 สีแดง ขาว เขียว และดำ มาดูคุณสมบัติพิเศษกัน ผ้านุ่มเนียนราวกับสัมผัสนางฟ้า เนื้อผ้าคุณภาพพรีเมียม 100% ใส่ได้ทั้งชายและหญิง มีครบทุกไซส์ตั้งแต่ S ถึง 5XL เทคนิคการดูแลเสื้อ ซักด้วยน้ำเย็น ห้ามฟอก รีดด้วยอุณหภูมิต่ำ เก็บในที่ร่มราคาพิเศษเพียง 152 บาท จากราคาปกติ 169 บาท โปรโมชั่นพิเศษ ซื้อครบ 170 บาท รับส่วนลด 3 บาท ประหยัดเพิ่มทันที จำนวนจำกัดรีบสั่งเลยนะ ไม่ว่าจะใส่เองหรือซื้อเป็นของขวัญ เสื้อยืดหมูเด้งรุ่นนี้การันตีความสนุกและความสดใสในช่วงเทศกาลคริสต์มาสเหมาะมากๆสำหรับ ใส่เดินเล่นวันคริสต์มาส ถ่ายรูปกับเพื่อนๆ ใส่งานปาร์ตี้ปีใหม่ มอบเป็นของขวัญให้คนพิเศษ พิเศษสุดๆ กับเสื้อตัวนี้ที่จะเติมความสนุกและรอยยิ้มในช่วงเทศกาลแห่งความสุขหมูเด้งคริสต์มาส ความสุขที่ใส่ได้ ช็อปด่วนลดราคาสุดพิเศษ เหลือเพียง 152 บาท ทำไมต้องเสื้อตัวนี้ ใส่สบาย เนื้อนุ่มเวอร์สีสดใส กระชับทุกทรงเหมาะกับทุกเพศ ทุกวัยใส่แล้วปัง รับรองเด่นสุดในงานปาร์ตี้ ของขวัญสุดคูลใส่เองหรือให้ใครก็เลิศมัดใจคนพิเศษในช่วงเทศกาล สนใจสั่งคลิกที่ลิงก์ในหน้าคำอธิบายได้เลยค่ะ สั่งด่วนก่อนสินค้าหมดนะ สวัสดีค่ะวันนี้เรามีของขวัญสุดพิเศษสำหรับคุณ เสื้อยืดหมูเด้งคอลเลกชันคริสต์มาสนี้ออกแบบมาเพื่อคนทุกเพศ ทุกวัยใส่สบาย มีให้เลือกถึง 4 สีแดง ขาว เขียว และดำ มาดูคุณสมบัติพิเศษกัน ผ้านุ่มเนียนราวกับสัมผัสนางฟ้า เนื้อผ้าคุณภาพพรีเมียม 100% ใส่ได้ทั้งชายและหญิง มีครบทุกไซส์ตั้งแต่ S ถึง 5XL เทคนิคการดูแลเสื้อ ซักด้วยน้ำเย็น ห้ามฟอก รีดด้วยอุณหภูมิต่ำ เก็บในที่ร่มราคาพิเศษเพียง 152 บาท จากราคาปกติ 169 บาท โปรโมชั่นพิเศษ ซื้อครบ 170 บาท รับส่วนลด 3 บาท ประหยัดเพิ่มทันที จำนวนจำกัดรีบสั่งเลยนะ ไม่ว่าจะใส่เองหรือซื้อเป็นของขวัญ เสื้อยืดหมูเด้งรุ่นนี้การันตีความสนุกและความสดใสในช่วงเทศกาลคริสต์มาสเหมาะมากๆสำหรับ ใส่เดินเล่นวันคริสต์มาส ถ่ายรูปกับเพื่อนๆ ใส่งานปาร์ตี้ปีใหม่ มอบเป็นของขวัญให้คนพิเศษ พิเศษสุดๆ กับเสื้อตัวนี้ที่จะเติมความสนุกและรอยยิ้มในช่วงเทศกาลแห่งความสุขหมูเด้งคริสต์มาส ความสุขที่ใส่ได้ ช็อปด่วนลดราคาสุดพิเศษ เหลือเพียง 152 บาท ทำไมต้องเสื้อตัวนี้ ใส่สบาย เนื้อนุ่มเวอร์สีสดใส กระชับ